สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ คุยข่าวบันเทิงฮะประจำวันเสาร์นะครับที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ นะฮะพฤษภาคมนั่นเองนะครับอ่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้ครับเรามีข่าวของคุณณเดชน์คูกิมิยะนะฮะคุณปอยตรีชฎานะครับคุณจิ๊บปกฉัตรรอเคลียร์ข่าวกันอยู่นะครับแต่ว่ามาเริ่มกันที่งานแรกกันดีกว่าครับสำหรับงานเลย
ค่ะ อืม
Tory Burch นะครับบูติกนะฮะ Grand Opening at สยามพารากอนนั่นเองนะครับก็เป็นการฉลองสาขาใหม่นะฮะของแบรนด์ไลฟ์สไตล์ชื่อดังนะครับสัญชาติอเมริกันนั่นเองนะฮะก็คือ Tory Burch นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือภายในงานครับมีดาราไปร่วมงานมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คูกิมิยะคุณคุณมินพิชยานะครับคุณปอยตรีชฎา คุณโยเกิร์ตระวิวันนะครับอ่ะแต่ว่าไปเจอคุณณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยต้องอัปเดตนิดนึงวันนี้มีเรื่องค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะเรื่องแรกครับเขาบอกว่าล่าสุดเลยณเดชน์เนี่ยอัพค่าตัวเป็น
ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น แล้ว
โอ้โห
เรื่องนี้จริงไหมหรือเปล่านะครับรวมไปถึงมีข่าวว่าณตอนนี้คือณเดชน์เนี่ยเขาบอกว่าสามแสน
ค่ะ
สามแสนห้าเนี่ย
อืม
อันดับหนึ่งนะค่าตัวสูงสุดแล้วอืม
คือเป็นดาราที่ค่าตัวแพงที่สุดสำหรับตอนนี้
ใช่ฮะและที่สำคัญครับเขาบอกว่าเวลาออกคู่กับยาย่าเนี่ย
แพงกว่าเดิม
รวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบเกือบยี่สิบล้าน
โอ้
ถ้าจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์คู่เกือบเกือบยี่สิบล้านเรื่องนี้
ค่ะ
จริงหรือเปล่านะครับแล้วมีข่าวว่าพายาย่าเนี่ยไปกินข้าวมื้อละแสน
เออ
อ่ะเอาสิไหนๆก็ค่าตัวก็สามแสนแล้วอ่ะ
กินข้าวมื้อละแสนจะเป็นไรไปถูกไหม
กินข้าวมื้อละแสน ใช่ครับรวมไปถึงมีข่าวอีกครับว่าตอนไปทำบุญครับมีพระรูปหนึ่งเนี่ยได้ถามว่ามีผู้สาวแล้วหรือยังนะฮะณเดชน์ก็บอกว่ามีแล้วเอ๊ะ
อืม ค่ะ
คืออะไรยังไงไปติดตามกันครับ
ใช่แล้ว
ครับผมค่าตัวก็ยังเท่าเดิมครับผมตามงานด้วยอะไรเงี้ยจริง ๆ ก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องตรงนี้ใช่
เวลาล้วนๆเลยใช่ไหมฮะที่ไม่มี
น่าจะเป็นเพราะว่าคิวละครด้วยแหละครับ เพราะว่าเอ่อต้องต้องแบบว่าทำการถ่ายทำด้วยตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยคือถ้ารับได้ก็รับหลังเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
มีงานไหนไหมคะที่ค่าตัวถึงขนาดสามแสนสามแสนห้า
จริง ๆก็ก็มีบ้างนะครับผมตามงานที่ที่ที่แบบว่าเออควรจะเป็นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้บ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผม
แต่แต่ก็จริงใช่ไหมคะเราได้รับอันดับหนึ่งสูงสุดขนาดนั้นจริงๆ
ไม่รู้ว่าสูงสุดหรือเปล่านะครับผมแต่ผมก็ว่าก็ก็โอเคครับผู้ใหญ่เขาใจดีให้มาก็รับไว้ครับผมใช่ครับครับ
ล่าสุดไปรับพรีเซนเตอร์กับน้องยาย่ามา มีคนมาว่าค่าตัวสองคนรวมกัน ยี่สิบ ล้านเลย
โอ้ยสาธุครับผมยี่สิบล้าน งานไหนเนาะทีนี้เอ่อไม่น่าจะถึงหรอกครับผมไม่น่าถึงหรอกครับ
ยี่สิบล้านไม่ถึงแต่ยังไงคะสิบล้านพอ
เอ่อไม่ถึงครับไม่ถึงใช่ฮะ
เขาบอกว่าเราพาน้องยาย่าไปกินข้าวมื้อละแสน
โอ้โหพี่ เอ่อไม่ เป็นไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมมื้อละแสนอะไรเงี้ยฮะเออแต่ว่าแบบว่าถ้าเออถ้าไปกินกับคุณแม่ปลากับแม่แก้วหรือว่าไปกินกับพี่ๆที่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นคุณแม่จ่ายหรือเปล่าหรือว่าเขาแชร์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าผมเนี่ยผมไม่ค่อยมีเงินติดตัวเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะขอผู้จัดการอะไรเอานี้มากกว่าครับผมใช่
มีไหมคะที่แบบไปทานแล้วก็มื้อละแสน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีถ้าเด็กๆไปทานกันฮะเพื่อนๆไปทานกันก็จะอยู่แบบว่าแชร์กันก็เออห้าพันอะไรเงี้ยก็แชร์กันไปได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้เจอนานเหมือนแบบว่าที่เราไปทำบุญแล้วแบบว่ามีพระแบบทางเหนือหน่อยก็ถามว่าเรามีผู้สาวหรือยังอะไรเงี้ยแล้วเราตอบไปว่ามีแล้ว
เอ่ออันนี้เนี่ยผู้สาวหมายถึงว่าอาจจะหมายถึงแฟนคลับก็ได้อะไรเงี้ยบางพระท่านก็บอกจริงแล้วอยู่อยู่ที่ขอนแก่นครับผมพระท่านก็ถามอะไรเงี้ยเออแบบว่ามีผู้หญิงมีแฟนไหมอะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยครับมากันเต็มเลยครับอะไรเงี้ยเออ
ตอนนั้นตอนนั้นตอบหมายความว่าอย่างนั้น
จริงๆครับเพราะว่าตอนนั้นแฟนคลับก็ไปทำบุญด้วยกันก็เยอะครับผม มีครับก็มีแฟนคลับเนี่ยแหละครับ
คนก็จะยิ่งเข้าใจผิดว่าแบบมีแล้วต้องเป็นยาย่าแน่นอน
อ๋อไม่ครับไม่ครับ ก็
นะฮะเรื่องค่าตัว สามแสนห้าหมื่น
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกจริงๆก็ตามเดิมครับนะฮะถ้ารับได้ก็รับแล้วกันก็
อ๋อ ก็คือตามเดิมคือสามแสนห้า
<laughs> ไม่แน่ใจว่าคือยังไงก็ตามเดิมครับ
ตามเดิมอาจจะสามแสนไงแล้วก็ขึ้นมาอีกห้าหมื่นเออ
อ๋อ ก็บอกว่ามันอยู่ที่บางงานรายละเอียดมันก็ต่างกันเหมือนกันนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าค่าตัวอันดับสูงสุดเนี่ยอันดับที่หนึ่งก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่รู้ครับนะฮะอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วกันถ้าผู้ใหญ่คิดว่ามันโอเคมันก็มันก็โอเคนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าออกอีเวนต์คู่กันกับยาย่าเนี่ยรวมกันเนี่ยยี่สิบล้าน
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ว่าโอ้ยจริงๆแล้วมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับแล้วก็ที่มันคือยาย่ากับณเดชน์เนี่ยสัญญาคนละสัญญา
ค่ะ อืม
ไม่ได้สัญญาร่วมกันนะฮะแล้วก็รวมไปถึงมื้อแสนเนี่ยกินข้าวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหไม่ถึงอย่างแน่นอนแต่ว่าถ้าไปกันหลายๆคนเนี่ยไปทั้งทีมงานรวมไปถึงเลี้ยง
อาจจะถึง
อาจจะถึงนะฮะแล้วก็ที่บอกว่าพระรูปหนึ่งทักว่ามีผู้สาวแล้วหรือยังก็บอกว่ามีแล้วเนี่ยคือใครก็บอกว่าไม่ใช่ยาย่านะเป็นแฟนคลับคือวันนั้นแฟนคลับไปทำบุญด้วยอะไรประมาณนี้เอ
ค่ะ เออ อ๋อ ใช่เหรอเออ
อประมาณนี้เออ
จ้า อีกหนึ่งคนดีกว่าพี่เต้ยที่ตอนนี้กำลังโกอินเตอร์ไปที่ประเทศจีนนั่นเองค่ะอย่างสาวปอยตีชดาอัปเดตกันทีหนึ่งว่าภาพยนตร์ที่ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วแล้วเขาบอกว่ามันมีข่าวมาว่าทางบอสต้นสังกัดเนี่ยนะคะจะดันสาวปอยเนี่ยแทนนักแสดงจีนคนหนึ่งด้วยได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็รวมไปถึงเป็นอ่าเพราะว่าที่ไทยเนี่ยได้ค่าตัวน้อยหรือเปล่าถึงแบบเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยไม่รับงานที่ไทยเลยเอออันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ ครับ นั่น อืม ครับ
กลับจากเมืองจีนสี่วันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะไปรอบนี้
ไปรอบนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dead Call นะคะ ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่ะ
ตั้งแต่เซ็นสัญญาไปดูแล้วทางนู้นค่อนข้างดันเราเยอะไหมคะ
เอ่อตามข่าวอะนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะทำเต็มที่อะนะคะ ในฐานะที่เราก็เต็มที่กับเขาอะค่ะ
มันเลยทำให้แบบว่ามีข่าวว่าเขาจะดันเราแทน
นักแสดงท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
แสดงท่านหนึ่ง
ปอยก็เห็นข่าวนะคะปอยก็ยังยังตกใจทำไมบอสแถลงไปแบบนั้นนะคะ เพราะว่า ก็ก็เลยทำให้ตอนนี้เป็นกระแสที่นู่นเลยอะค่ะปอยก็เลยก็บอกว่าปอยจริงๆปอยยังไม่รู้จักนักแสดงคนนั้นเลยอะค่ะ
มีข่าวว่าจะมีหนังอีก
ใช่ตอนนี้จะมีภาพยนตร์อีกสองเรื่องนะคะ ตอนนี้ปอยถ่ายไปแล้วเรื่อง Dead Call นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องเอ่อของคุณออกไซแปง ของคุณออกไซแปงเป็นผู้กำกับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังจีนโบราณค่ะ
รับงานที่ไทยแล้วงานที่ไทยล่ะคะ
รับงานที่ไทยไม่ค่อยได้รับเลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ก็มีถ่าย magazine ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปถ่ายขึ้นปก magazine
อยากเป็นเพราะว่าค่าตัวที่นู่นสูงก็เลยแบบ รับงานไทยน้อยหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วอย่างที่ปอยบอกว่าปอยเซ็นสัญญาที่นั่นไปห้าปีค่ะ จึงทำให้เอ่อตารางการทำงานของปอยทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องทุ่มให้กับที่ที่เราเซ็นสัญญา แต่จริงๆแล้วเนี่ยปอยก็อยากรับงานในเมืองไทยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาที่ที่เราไม่ไม่สะดวกค่ะ
สัญญาที่เซ็นไว้เนี่ยว่าห้ามรับงานในเมืองไทยหรือเปล่า
ไม่ค่ะ รับงานในเมืองไทยได้ค่ะ แต่ว่า ห้า ปีเนี่ยปอยต้องถ่ายหนังอย่างน้อย สาม เรื่องค่ะ
ค่ะสำหรับภาพยนตร์ที่จีนเนี่ยตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับอืม
แล้วก็ยังจะมีอีกถึง สอง เรื่องด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นของคุณออกไซแปงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นภาพยนตร์แนวย้อนยุคนั่นเองค่ะส่วนหลายคนเนี่ยมองว่าที่ไทยเนี่ยได้ค่าตัวน้อยเออเลยไม่ค่อยรับงานที่ไทยเลยเขาบอกว่าไม่นะอย่างที่บอกไปคือว่าเซ็นสัญญากับทางประเทศจีนเนี่ยห้าปีค่ะแล้วก็ในห้าปีนี้ต้องมีหนังอย่างต่ำเนี่ยสามเรื่องเออแต่ว่าแบบเฮ้ยพอถ่ายมีภาพยนตร์ที่นู่นเราก็สามารถมารับงานในไทยได้อาจจะเป็นแบบถ่ายแบบนิตยสารถ่ายแบบหนังสือหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม อ่ารอติดตามผลงานของคุณปอยตรีชฎากันได้นะครับมากันที่อีกหนึ่งงานสำหรับงานแถลงข่าวปาร์ตี้คอนเสิร์ตสุดมันนะฮะซึ่งจัดโดย เก้าสิบแปดจุดห้า Click เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็ Get หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะฮะสำหรับนี่เลยคอนเสิร์ตเต้นให้ยับเต้นไม่ยั้งนะฮะ Dirty Dancing นั่นเองนะครับซึ่งภายในงานนี้ฮะจะได้พบกับนะฮะ
ค่ะ
Tattoo Color นะครับ Jet Setter นะฮะก้านคอคลับนะครับแล้วก็คุณเจมนทนนะฮะไปเจอกันได้ครับในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะบัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับไปเจอกันได้อะแต่ว่าภายในงานครับเจอกับสาวจิ๊บปกฉัตรครับเลยต้องอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักหัวใจนะฮะณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงมีข่าวว่าเคยพูดว่าอยากแต่งงานแต่หลายคนตกใจว่าเฮ้ยคุณจิ๊บปกฉัตรอยากแต่งงานเพราะอะไรนะครับแล้วก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะลาวงการแล้วเรื่องนี้จริงหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
อืม
อัปเดตเรื่องหัวใจหน่อยค่ะ เห็นช่วงนี้ดูเงียบๆเนาะเป็นไงไหม
หัวใจตอนนี้เหรอคะก็ โอเคอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีใครมาทำอะไรให้หัวใจหวั่นไหวได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ happy ค่ะ happy ที่ มีพี่มีเพื่อนมีน้องคอยดูแลคอยใส่ใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี ก็มีมีคนเข้ามาคุยด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ คนเพิ่งเจ็บมาเนาะมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อายุก็เยอะแล้วก็ถ้าเกิดจะตัดสินใจเลือกใครสักคนก็อยากให้เป็นการตัดสินใจที่ ถูกต้องที่สุดแล้วแบบ ทุกละทุกคนน่ะมีความหวังว่าจะให้แบบคนคนนั้นคือจะเป็นคนสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขอเลือกนานนิดนึงนะคะ
เหมือนได้ข่าวว่าพี่ทิพย์เนี่ยแบบในฝันเลยคืออยากแต่งงานมากจริงไหมพี่
ใช่ จริงๆแล้วว่าไม่ได้อยากแต่งงานมาก คือแค่อยากจบแบบโอ้โหแค่อยากหยุดชีวิตกับใครสักคนแล้วอะไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากแบบอะไรอย่างนี้แล้วค่ะ ใช่
อ่ะถามต่ออีกเรื่องเนาะมันมีข่าวมาว่าเราจะโบกมืออำลาวงการแล้วอะไรจริงไม่จริงคะมันมีข่าวเมาส์ออกมาอะไรอย่างงี้
จริงเหรอคะไม่จริงค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจิ๊บงานจริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่า จิ๊บงานเยอะมากเลยเพราะตอนนี้จริงๆแล้วจิ๊บถ่ายละครทั้งหมดสามเรื่องค่ะ แล้วก็มีดีเจนะคะ ฝากด้วยละกันกับเกตนะคะ หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะคะ ช่วงเช้าแปดโมงถึงสิบโมงแล้วก็มีพิธีกรรายการค่ะ ทั้งกับพี่หนุ่มกรรชัย ทั้งกับเออพี่เดี่ยวสุริยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังมีของ Workpoint ด้วยค่ะ
งงไหมคะมันมีข่าวออกมาแบบนี้ว่าเราจะเออลาวงการนะ
จริงเหรอ งงเหมือนกันนะ ยังไม่คิดว่า เอ๊ะหรออำลาเหรอ ยัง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 ไม่ใช่เขายังไม่ใช่เขาเขายังทำงานอยู่ยังรักการทำงานอยู่นะคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เจาะลึกเกมการตลาดหมอเสง ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ขายตรง แบงก์พาณิชย์เมินกฎเหล็กธปท ลักกลับหักบัญชีลูกค้าซื้อประกัน ตลาดรถยนต์เร่งเครื่องเพิ่มออปชั่น ปรับตัวรับวิกฤตเศรษฐกิจพ่นพิษ ผู้เชี่ยวชาญย้ำอุตสาหกรรมความงามไทยไป เอ อี ซี จะให้ดีต้องมีแบรนด์ ขายตรงเร่งเครื่องสร้างความแกร่ง เสริมตำราลบมุ่งเน้นระบบเทรนนิ่ง ขายตรงไตรมาสสองอุณหภูมิร้อนชา หลายค่ายรุกเครือข่ายครบเครื่องเร่งแจ้งเกิด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้ครับเรามีข่าวของคุณจักรจันทร์นะครับอาคัมศิรินะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รวมไปถึงคุณแมนการิน แล้วก็ปิดท้ายกันที่ดีเจนุ้ย อี เอฟ เอ็ม โดนโกงเงินครับ
ถูกต้องค่ะ <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอตัวสาวจักรจันทร์ในงานเปิดตัวแคมเปญซิมเบอร์เสริมชีวิตในแบบของคุณของ เอ ไอ เอส สาม จี นั่นเองค่ะที่นับได้ว่าเป็นครั้งแรกของการนำเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ออกแบบโดยคุณแมนการิน
ครับ
หรือว่าแมนเมโทโลจีนั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นนักออกแบบตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยมาร่วมคัดเลือกเบอร์มือถือ เพื่อเสริมพลังบวกให้ชีวิตทั้งในด้านการงานการเงินการศึกษาความรักแล้วก็สุขภาพด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ
ครับ
ยังมอบส่วนลดค่าแพ็กเกจ เอ ไอ เอส สาม จี รายเดือนสูงสุดถึง ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นานถึง
อืม
สิบแปด เดือนด้วยค่ะพี่เต้ยค่ะงานนี้ค่ะเราก็ได้สาวจักรจันทร์นะครับสิริเนี่ยมาร่วมงานด้วยนั่นเอง
โอ้ อืม
เจอตัวสาวจักรจันทร์พี่เต้ยขอถามเลยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีคนเอ่อโรคจิตโทรหาเออเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องฟังเจ้าตัวเขาตอบเนาะแล้วก็รวมไปถึงกระแสละครสุสานคนเป็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยดีมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ครับ อ่ะ เฮ้ย อืม
ว่ามีแบบว่าคนโทรมาจากเออ
โรคจิตใช่ไหมคะ ไม่ค่อยไหวเหมือนกันอ่ะ เพราะว่าโทรมาแล้วหลังๆก็ คือบางทีตีหนึ่งตีสองเราก็ด้วยความที่เราก็กลัวว่าด้วยความที่ที่บ้านเราญาติผู้ใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่า คุณแม่ไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พยายามทั้งๆที่วางสายก็แล้ว พยายามไม่พูดจาโต้ตอบก็แล้ว พอรู้ว่าไปเสียงฟืดฟาดหายใจแรงๆปุ๊บชักกระจายหรือเปล่าเงี้ยจันวางเลยนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออพอเรายิ่งคุยแล้วมันยิ่งต่อความยาวสาวความยืด ก็เลยได้โอกาสก็เปลี่ยนหนีด้วย
สำหรับอันนี้เขาตามมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ช่วงชุดว่ายน้ำค่ะ ช่วงชุดว่ายน้ำจะโดนหนัก
แสดงว่าประสบความสำเร็จมีคน
ใช่ ช่วง ใช่คงแต่ก็พอโทรกลับไปโทรโทรกลับไปอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเบอร์ปิดแล้วบ้างขนาดจันแบบโทรมาบ่อยๆจันหงุดหงิดสามครั้งติดวางเงี้ยจันก็จะบอกว่า เออ แจ้งแจ้งความไปแล้วนะ แต่ก็คือยังมีอีกยังไม่เลิกอาจจะหายไปพักนึงแล้วกลับมาอีก
แต่เห็นว่ามีแบบมีคนเข้ามาขายขนมจีบบ้างแล้ว
โนโนช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะ ช่วงช่วงละครสุสานคนเป็นยังไม่มีเลยค่ะ สงสัยว่าคงอินจัดว่าคือคนร้ายมาก ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีมีแต่ทุเรียนทอดทุเรียนเป็นรูปเปลือกทุเรียนไม่เอานะคะคุณผู้ชม
เนี่ยวันก่อนไปถ่ายรายการได้ข่าวมีคุณป้ามาต่อว่าถึงตอน
โหเมื่อคืนถ่ายรายการที่นี่หมอชิดที่ตัดออกมานี่คือสุภาพแล้วนะคะเพราะว่าคุณป้าจะค่อนข้างอินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำตัวแบบนี้นี่
เออ